พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็เพื่อจะได้ เข้าใจสถานการณ์นะครับแล้วก็เตรียมการ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแจกโค้ดใน
ทราบการเตรียมการนะครับของกระทรวง สาธารณสุข แล้วก็ เตรียม
Superhero Tower Defense นะครับ
ตัวทางประชาชนจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างก็
อ่า ก็ขอโทษที่หายกันไปนานเลยประมาณสอง
เป็นที่มาของการพูดคุยวันนี้นะครับ
หนึ่งหนึ่งสองเดือนได้ครับ
เคสที่สมุทรสาครนี้ก็นะครับก็เป็น
ช่วงนี้คือผมเรียนอยู่ครับก็ก็เล่นเกมฟาร์มเกมไปด้วยนะครับ
เคสที่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดนะครับ เราเราพบ การติดเชื้อนะครับใน
นี่ ตอนนี้คือตอนนี้ผมเวลห้าห้าครับ
ผู้หญิงสูงอายุนะครับ แล้วก็
ก็ใครที่อยากรู้ว่าผมฟาร์มเวลให้ได้ยังไงให้ได้เวลห้าห้าครับ
พบว่ามีการติดเชื้อแต่ว่า เคสที่เราพบเนี่ยนะครับ เป็นคนไทยนะครับแต่เราก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ
อ่าแล้วก็ตัวพวกนี้
ไม่ได้มีประวัติไปต่างประเทศมาก่อน
นี่ตัวพวกนี้ตัวพวกนี้คือ
แต่นั่นหมายความว่าผู้ติดเชื้อรายนี้นะครับไม่ได้เป็นผู้นำเชื้อหรือเป็น
ได้จากการสุ่มกล่องครับ สุ่มกล่องกล่องนี้ครับ
หรือไม่ได้เป็นต้นเชื้อคนแรกนะครับ
ซึ่งตอนนี้เงินหมด
แสดงว่ามันมีต้นเชื้อจากที่อื่น
<laughs> เงินหมดเงินหมดแล้วครับ
นะครับ
นี่จะมีแบบระดับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคนะครับ
epic กล่องนี่คือ
แล้วก็ทีมงานที่จังหวัดนะ
ไปใช้ diamond diamond หาจากไหนครับก็ยังไม่รู้เลย
ครับ ก็ได้พยายามค้นหานะครับ ที่ว่า
นี่ได้แค่จากเติมหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ต้นเชื้อหรือว่าสาเหตุการติดเชื้อต่างๆนะครับ
สองหมื่นบาท
แล้วก็เราก็สงสัยเกี่ยวกับนะครับ
ลาย legendary เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แรงงานของจากพม่าเข้ามานะครับ
เอ่อ mythic ใช่ไหม
ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยในรายแรกนะครับทำให้เราเข้าไป
อ่านไม่ผิดมิส ใช่บอกว่าวะไม่รู้อะ mythic หนึ่งเปอร์เซ็นต์ mythic เป็นอะไรที่ว่าดีสุดๆครับถ้าเกิด
ทำการสำรวจนะครับดูดูว่า
มีถือว่า
มีผู้ติดเชื้ออย่างไรบ้างนะครับก็พบว่า
แบบเทพจัดๆแหละ อืม แล้วก็
ที่ ตลาดกลางกุ้งนะครับที่
เปิดบางตัวที่มันขึ้นว่ายูทูบเบอร์พวกนี้คือยูทูบเบอร์ฝรั่งครับ
มหาชัยนะครับ ก็เป็นแหล่งที่ มี แรงงานพม่าที่อยู่จำนวนมากนะครับเราก็เข้าไปตรวจนะครับ
นี่ยูทูบเบอร์ฝรั่ง
ก็พบว่า
อ่า พวกเนี้ยจะไม่ได้จากการเปิดกล่องได้จากการพิมพ์โค้ดครับ
นะครับมีผู้ติดเชื้อ อยู่จำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแรงงานพม่านะครับ
โค้ดแรกก็
เราตรวจพบทั้งหมดเนี่ย
จะบอกว่าผมพิมพ์ไปแล้วครับโค้ดอ่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวพม่านะครับ
โค้ดแรก
สิบเปอร์เซ็นต์นี้เป็นคนไทยนะครับ
นะครับ
และอีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็
โค้ดที่ได้
ไม่มีอาการ
ได้ตัวพวกนี้นะอ่ะ
นั่นหมายความว่าเขาอยู่ใน
แล้วก็โค้ดที่เหลือผมจะทิ้งไว้
คนแข็งแรงนะครับแต่ว่าไม่มีอาการทำให้
ล่าง ล่างคอมเมนต์แล้วกันนะ
การไม่มีอาการก็ ทำให้เกิดการแพร่ไปสู่
โค้ดแรก
ในกลุ่มผู้อื่นได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงงานพม่านี่ก็พักอาศัยนะครับ อยู่ในที่พักที่มีลักษณะค่อนข้างแออัดนะครับ
โค้ดเอ้ย พิมพ์ผิด โค้ดนี้จะได้ตัวนี้ครับอันนี้ผมเคยใส่ไปแล้วนะ
แล้วก็วิถีชีวิตของทางแรงงานพม่าก็มักจะ
นี่เขาบอกว่าใส่ไปแล้ว
ด้วยกันใกล้ชิดกันนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อจำนวนมากนะครับ
จะได้เจ้าตัวแมว มา
การรายงาน
อืม
ในวันนี้นะครับ
เอาแหละ
เป็นการรายงานผลใน
จะได้เจ้าตัวแมวมา
ระยะแรกเท่านั้นเท่าที่เรา
เฮ้ยจะบอกให้ว่าทุกตัวนี้ตัวที่เป็นแบบยูทูบเบอร์จะ
ได้มานะครับแล้วมีผลที่เราจะต้อง
พลัง คล้ายกันหมดเลยไม่เคยไม่ใช่คล้ายหรือเหมือนเป๊ะเลย
รายงานในระยะต่อไปซึ่งคงจะพบคนติดเชื้ออยู่จำนวนมากนะครับ
คือพลังโจมตีคล้ายกันหมดเลยแค่ต่างกัน
ซึ่งสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยนะครับเรียกว่า
ตัวละครครับอ่ะ
มีการระบาดนะครับ เกิดขึ้นนะครับ
นั่นแหละ
ในประเทศไทยอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะ
แค่นี้ มันก็มีแค่นี้แหละครับ วันนี้ผมแค่มาแจกโค้ดแค่นี้ครับโค้ดที่ผมทิ้งใต้ล่างคอมเมนต์อะไรเนี่ย
ก็เป็นวงกว้างนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ทาง กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคและ
ล่างคอมเมนต์แล้วกัน
ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
อ่ามีโค้ดเลย
ก็ไได้จัดการนะครับ
ข้างล่าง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 
ใต้ล่างคอมเมนต์นะ
ก็ทราบ
อย่าลืมไปดู
กลุ่มแหล่งกลุ่มที่มีเชื้อนะครับแล้วก็
นะก็จบคลิปเต้นสัก
มีขอบเขตบริเวณ
หน่อย
ไม่ไม่ไม่ใช่ข้างล่างข้าง
ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
นอกเหรอจ๊ะ
อืม
ก็พยายามที่จะ
อืมพอแล้ว
ควบคุมนะฮะ
พอแล้วเอาว่า
เรื่องโดยการ
จบคลิปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้
ล็อกดาวน์นะครับ ในพื้นที่นะครับ
โอ้ข้างล่าง
อย่างที่เป็นข่าวไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
มาจากข้างล่างจริงๆด้วย
แล้วทางจังหวัดก็ได้ดำเนินการนะครับ
ว้าว
เพื่อไม่ให้เกิด
นี่
เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างล่างตอนนี้ฟาร์มก่อน
การเคลื่อนไหว ที่จะนำเชื้อไปที่อื่นและแน่นอนนะครับที่ผ่านมาก็มีผู้ที่ไปซื้อขายนะครับ
ฟาร์มเต็มที่เลย อ่าฮะของข้างบนนี้